ตอนนี้เอ้าเหมือนอย่างที่เมื่อคืนผมถูกถามวันนี้กับพูดที่16เรื่องการไว้เครา บอกต้องไว้เคราให้ยาว เอาหัวรอ เมื่อคืนหัวรอมาตอนบ่ายที่16โอ้ มันไม่ได้ตามไปเลยไม่รู้สิว่าหัวรอ เมื่อตอนบ่ายที่ดารุสซอฮาบะห์งานดารุสซอฮาบะห์ ที่16เมื่อคืนไปหัวรอมาด้วยกัน นี่ตกข่าว ตกข่าวเลยไม่ได้ไปที่16มันต้องไว้เครานี่เนี่ย ถ้าสั้นกว่ากำมือบาป ถึงกำมือไหม
บานเลย
ฮะ
ปากบานเลย
กำมือไหม เอา ปัญหาว่าไอ้วาญิบต้องไว้ให้มันได้หนึ่งกำมือถ้าสั้นกว่ากำมือมันบาปนี่นะ ถามว่าไอ้ฮุกกลมนี้เนี่ยเอาต้นไหนมา เอาต้นไหนมาออกฮุกกลม ต้นไหน คือถ้าไม่มีหลักฐานถ้าศาสนาไม่ได้สั่งอย่าสั่งเองนะอันตรายนะเพราะเราไม่ใช่เจ้าของศาสนานะที่จะมาออกฮุกกลมไอ้นู่น จำเป็นต้องไอ้นั่นจำเป็นต้องไอ้นี่นะ เพราะงั้นผมต้องบอกว่าแยกประเด็นให้ออกระหว่างไว้กับไม่ไว้นี่ประเด็นหนึ่ง ระหว่างไว้ต่อไว้แต่สั้นยาวอีกประเด็นหนึ่ง มันสองประเด็นอย่าเอามาปนกัน มันสองประเด็นระหว่างไว้กับไม่ไว้ เอาไง บรรดาอุลามะนี่เขาคีลาฟกันมาตั้งแต่ในยุคอดีตแล้วเขาคีลาฟว่ามันเป็นวาญิบหรือมันเป็นซุนนะห์ เอ้าทำไมเป็นวาญิบหรือเป็นซุนนะห์เพราะพิจารณาคำสั่งไง เมื่อกี้ว่าไง ถ้าสั่งใช้แบบเด็ดขาดมันเป็นวาญิบถ้าสั่งใช้ในเชิงสนับสนุนมันเป็นซุนนะห์ตกลงไอ้คำสั่งเรื่องไว้ก็ได้ อะไรสั่งแบบเด็ดขาดหรือไม่เด็ดขาดมันเป็นวาญิบหรือมันเป็นซุนนะห์ เพราะงั้นบรรดาอุลามะเขาคีลาฟกันในประเด็นนี้นะตั้งแต่ในอดีตแหละ ที่นักวิชาการส่วนหนึ่งบอกเอ้ยต้องไว้สิเป็นวาญิบเพราะนบีสั่งนะวะฟูนะนี่คือคำสั่งใช้ วะฟูอัลลิฮาแปลว่าอะไร พวกเจ้าทั้งหลายจงปล่อยเขา ปล่อยอันนี้แปลตรงตัวเลยนะปล่อย ภาษาบ้านเราใช้เดี๋ยวปล่อยเขา ภาษาบ้านเราใช้ว่า ไว้เครา ไว้เคราอะไรนบีบอกพวกเจ้าทั้งหลายจงไว้เคราถามว่าเอามีคำสั่งเดียวไหมเยอะแยะคำสั่งของนบีน่ะ บางคำสั่งใช้คำว่าอัรคู มีความหมายเดียวกันนั่นแหละปล่อยเขา หรือบางคำสั่งของนบีว่าไง คอลิฟูพวกเจ้าทั้งหลายจงทำให้แตกต่างคอลิฟุลมุชริกีนคอลิฟุลยะฮูดวันนะซอรอคอลิฟุลมายูซี พวกเจ้าทั้งหลายจงทำให้แตกต่างจากพวกมุชริกีนพวกเจ้าทั้งหลายจงทำให้แตกต่างจากพวกยะฮูดพวกนะซอรอหรือพวกมายูซีทำไมเพราะคนพวกนู้นเนี่ย ไว้หนวดเฟิร์มเลยนบีบอกพวกเจ้าอย่าไว้หนวดให้เฟิร์มนะคลิปหนวด ให้สั้น วะอาฟุลลิฮา พวกนั้นไม่ไว้เคราไว้หนวดเฟิร์มแต่ไม่ไว้เคราโกนเคราหมดเลยเพราะงั้นพวกเจ้าอย่าโกนเคราไว้เครา เพราะงั้นจากคำสั่งของนบี มีคำสั่ง ที่ไม่ได้แจ้งเหตุแจ้งผลกับมีคำสั่งที่แจ้งเหตุแจ้งผลอะไรคือแจ้งเหตุแจ้งผล ที่ให้ไว้เพราะต้องการให้แตกต่างจาก ยะฮูดหรือพวกนะซอรอหรือพวกมายูซีเพราะงั้นบางคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยคำสั่งตรงนี้เนี่ยนะไม่ได้สั่งเด็ดขาดมีเหตุมีผลว่าเพื่อให้แตกต่างเพราะงั้น ระดับคำสั่งมันแค่ซุนนะห์ พิจารณาคำสั่ง ที่บางคนบอกเอ้ยไอ้สั่งตรงนี้แหละมันจะมีผลว่าให้แตกต่างไม่แตกต่างแต่เมื่อนบีสั่งอันนี้มันมีผลเป็นวาญิบ เพราะงั้นไอ้การไว้เป็นวาญิบหรือเป็นซุนนะห์ ถ้าเป็นซุนนะห์นี่ไม่ไว้ก็ได้ ใช่ไหมเพราะถ้าเป็นซุนนะห์มายุซาบุอาลาฟิอลิฮิถ้าไว้ก็ได้บุญวะลายุอากบุอาลาตัรกีฮิถ้าไม่ไว้ก็ไม่บาป ถ้ามันอยู่ในฮุกกลมซุนนะห์แต่ถ้าอยู่ในฮุกกลมวาญิบ บาปไหมต้องไว้ถ้าไม่ไว้บาปเอาแล้วตกลงมันอยู่ในฮุกกลมวาญิบหรือในฮุกกลมซุนนะห์บรรดานักวิชาการเขาก็พิจารณาทั้งสองทัศนะนี่ละเอาตกลงจะไว้ไม่ไว้ ไว้เป็นวาญิบหรือไว้เป็นซุนนะห์ แล้วไอ้ที่มันรอเจเขาเรียกรอเจการให้น้ำหนักต่อทัศนะ รอเจมารยัวทัศนะไหนที่มัน มีน้ำหนักมากกว่ากัน ปรากฏว่าบรรดาอุลามะบอกว่าเอ้ยไอ้ที่รอเจียมันคือวาญิบต้องไว้สำหรับเพศชายนะ วาญิบต้องไว้ ปัญหาในประเด็นนี้ ระหว่างไว้กับไม่ไว้เขาเรียกว่าเป็นปัญหาชนิดตะดอด ตะดอดแปลว่าอะไร ขัดแย้ง ตะดอดแปลว่า ปัญหาที่ขัดแย้งเมื่อมันเป็นปัญหาที่ขัดแย้งอัลมุซีบุวาเหตุความถูกต้องมันมีอย่างเดียว มันไม่ได้แปลว่าถูกทั้งคู่เพราะงั้นไอ้ที่บอกวาญิบซุนนะห์มันถูกอันนึงมันผิดระหว่างไว้กับไม่ไว้มันถูกอันนึงมันผิดอันนึง นั่นบรรดานักวิชาการก็ให้น้ำหนักไว้ ให้น้ำหนักไว้นี้ระหว่างไว้กับไม่ไว้ ประเด็นหนึ่ง ปัญหาว่าไว้ไหมไว้ไว้ไหมไว้ไว้ไหมไว้ เอ้ยไม่ใช่ชื่อสถานีไหนนะเดี๋ยวจะ ไปเรียกชื่อสถานีไหนก็ไม่ใช่ ฮะ ปัญหาก็คือไอ้ไว้ต่อไว้เนี่ยสั้นหรือยาว นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นี่ไว้ไหมไว้ไว้ไหมไว้ใครสั้นใครยาว ปัญหาว่าไว้ต่อไว้แต่ต่างกันตรงสั้นตรงยาวตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นตะนาวะมันเป็นการเห็นต่าง เข้าใจไหม ไอ้ประเด็นแรกเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ไว้กับไม่ไว้อันนี้มันเป็นปัญหาตะดอดมันเป็นปัญหาขัดแย้งแต่ไอ้ไว้ต่อไว้เหมือนกันแต่ต่างกันตรงสั้นยาวอันนี้เขาเรียกตะนาวะเป็นปัญหาเห็นต่างแล้วถามว่าคำสั่งของศาสนาล่ะสั่งให้ยาวกี่คืบกี่ศอกกี่เซน เอากุรอานมา เอาหะดีษมา ไหนตัวบทหลักฐาน สั่งให้ยาวเลยหัวเข่าเอามา <laughs> เอามา หรือว่าอย่าสั้นเกินคืบ หรือว่าอย่าสั้นเกินหนึ่งกำมือเอาหลักฐานมาเพราะเรื่องทั้งหมดนี่ ใช่ไหมถ้าจะออกฮุกกลมว่าถ้าสั้นกว่าแค่นี้มันบาปมันจำเป็นต้องไว้ ถ้ามันเป็นฮุกกลมชะรีมันเป็นบทบัญญัติศาสนาวาญิบชะรีมันจะต้องมีหลักฐานที่ใช้เด็ดขาดเอาหลักฐานมา พี่น้องไปช่วยถามหน่อยไอ้คนที่เขาบอกว่าเอ้ยถ้าไว้ถ้าสั้นกว่าแค่นี้มันบาป เอาหลักฐานมา หลักฐานที่แสดงถึงความจำเป็นต้องไว้นะนี่ทำไมไว้นี่เอามา ต้นเดียวพอไม่ต้องเอาเยอะ ถ้าเป็นกุรอานอายะเดียวไม่พอเหรอพอแล้วน้อมรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมถ้าเป็นหะดีษซอฮีฮ์หรือฮะซันต้นเดียวพอไหมพอแล้วน้อมรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ถ้ามี ต้นเดียวพอแล้วไม่ต้องเอาหลายต้น ขอแค่ต้นเดียวที่บอกว่าเอ้ยถ้าสั้นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นต้องไว้ยาวอย่างนี้ว่าถ้าสั้นอย่างนี้ มันบาปมีไหม มีไหม ถ้าไม่มีอย่า ไม่รู้อย่าชี้ สังคมมันเกิดความสับสนวุ่นวายนี่ก็เพราะนั่นนะ ต้องแยกให้ออกนะระหว่างไว้กับไม่ไว้ประเด็นหนึ่ง ไอ้ไว้ต่อไว้สั้นหรือยาวอีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นไหนที่ว่าเนี่ย สั้นหรือยาว เอาสั้นหรือยาว ไอ้ที่บอกว่าเอ้ยก็ไปมีหลักฐานนะซอฮาบะห์บางคนนะเช่นอับดุลลาห์อิบนุอุมัรนะเอ้ยแกไปทำฮัจญ์นะในช่วงฮัจญ์นะแกกำอย่างนี้และไอ้ที่เลยอย่างนี้แกตัด เพราะงั้นไอ้สั้นสุดนี่มันต้องแค่นี้เอาละ เอาการกระทำของซอฮาบะห์บางคนมาออกฮุกกลมวาญิบใช่เหรอ ใช่เหรอนี่ย้อนกลับไปดูหมายนี้ที่มาของฮุกกลมวาญิบมาไง ต้องมีคีตอบตัวบทกุรอานหรือหะดีษบังคับใช้และใช้ขั้น เด็ดขาด ไม่ใช่เอาการกระทำของใครบางคนมาออกฮุกกลมไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ ผมบอกว่าถ้าเรายังจำแนกแยกแยะอะไรกันไม่เป็นนั่นนะ อย่าไปฟัตวาอย่าไปออกฮุกกลมอะไรเลย สังคมมันวุ่นวาย จำแนกแยกแยะอะไรไปเป็นเดี๋ยวก็มาอีก108,000ปัญหาละไอ้นู่นยังไม่ทันจบมาไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ทันจบไอ้นู่นไอ้นู่นไม่ทันจบไอ้นี่แล้วนะมาหน่อยนะเพราะอะไร ก็เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจ แยกแยะปัญหาไม่เป็น ไม่รู้ที่มาที่ไปถึงฮุกกลมของศาสนา ว่าฮุกกลมศาสนามันเกิดยังไงมันมายังไง อันนี้นะ ยกตัวอย่างให้ดู